สอนกดไอศครีมนะครับ ไม่ถึงวันน้องก็กดเก่งมากๆเลยนะครับ ดูดิโอ้โห น่ากินใช่ไหมล่ะแบบนี้ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 1 วันนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อย ร้านก็หน้าตาเป็นแบบแต่กว่าจะยกขึ้นไปตั้งให้สวยงามก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมเครื่องนี้ก็ประมาณ 100 โล โอ้โห ใช้คนยกก็ประมาณ 4 คนนะครับผมบอกเลยหนักมากๆ เราก็มาเทรนการใช้เครื่องนะครับผมว่าประกอบยังไงขั้นตอนการใส่จุดไหนอุปกรณ์ไหนสำคัญนะครับ ก็มาสอนให้ครบหลังจากสอนการใช้เครื่องเสร็จนะเฮียก็มาสอนการผสมนะครับ ว่าใช้อัตราส่วนเท่าไหร่นะครับผมในการทำผงไอศครีม แล้วก็ใช้ผงไอศครีมมาผสม แล้วก็เทใส่ไปบนเครื่องแบบนี้นะครับ ก็จะได้ไอติม soft serve ที่หน้าตาน่ากินแล้วรสชาติอร่อยนะครับผมแบบนี้เลย พร้อมขายได้เลยนะครับ พร้อมขายให้คน มากินได้เลยเนาะถ้ายังไงนะครับ สนใจแฟรนไชส์ก็บอกกันมา จองพื้นที่ห้ามซ้ำ
ที่นี่
ก็ที่กาญจนบุรีปตทวังสารภีนะครับผมใครผ่านมานะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ แม่ค้าคนสวยของเราได้เลยนะคะ แม่ค้าใจดีนะครับ ให้เยอะซะด้วยสิ ก็ตั้งใจกดมากๆนะครับ
พร้อมเปิดให้บริการเรียบร้อยนะครับ มาอุดหนุนน้องกันได้นะครับผมที่ปตทวังสารภีขอบคุณครับ